ตัวนี้เห็นไหมครับ มันจะมี ใสๆอ่ะตรงเนี้ยผมไม่รู้อ่ะเห็นไหมเนี่ยเห็นมือผมไหมเนี่ย มันจะลงมาอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือคุณจะสามารถมองพื้นมองอะไรมุมมองคุณจะกว้างไปหมดเลยนะครับทั้งๆที่มันเป็นหมวกเต็มใบเนี้ย สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับพบกับผมตัว บี เค เค จากร้าน Bkkspeed นะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวหมวกกันน็อกนอกกระแสหนึ่งใบนะครับผมซึ่งใบนี้จริงๆเข้ามาที่ร้านสักพักใหญ่แล้วนะครับแต่ว่าผมไม่มีโอกาสเอามารีวิวนะครับก็มีขายไปบ้างนะครับแต่ว่าหลายคนก็มีสอบถามมาว่าใบนี้มีรีวงรีวิวไหมครับเดี๋ยววันนี้จัดให้นะครับเป็นหมวกอะไรนั้นเดี๋ยวไปดูกัน อ่านะครับกล่องสีขาวฟ้าเป็นแบรนด์อะไรไม่ได้นะครับนอกจาก Shark Helmet นะครับผมตัว Shark Helmet เนี่ยต้องบอกเลยว่าเขาขึ้นชื่อเรื่องเทคโนโลยีต่างๆนะครับก็ มีเขาเรียกอะไรเมื่อก่อนก็อาจจะไม่ได้ popular มากนะครับในในสมัยสัก ห้าหก ปีก่อนนะครับแล้วก็ร้าน บี เค เค เนี่ยก็เป็นแบรนด์เจ้าแรกๆที่เอาหมวก Shark ที่เป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการเนี่ยเข้ามาเริ่มขายนะครับก็ขายดีตั้งแต่รุ่น Speed R Spartan Spartan จี ที Race R Pro ต่างๆ แล้วก็ล่าสุดที่มีตัวที่มันว้าวๆก็เป็นตัว Shark Evo อี เอส นะครับที่ Flip up ไปด้านหลังนะครับแล้วก็ตัว Shark เนี่ยปีนี้มีตัวนี้ครับ EVO Jet นะครับหน้าตาค่อนข้างล้ำยุคทีเดียวนะครับตัวนี้เดี๋ยวเรามาลอง Unbox แล้วก็รีวิวกันดูนะครับว่ามันมีอะไรพิเศษไปกว่าหมวกทั่วไปยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องบอกเลยว่าสิ่งแรกที่พิเศษสุดของมันก็คือดีไซน์นี่แหละ ดีไซน์ของมันเนี่ยค่อนข้างล้ำยุคเหมือนหมวกที่มาจากอนาคตเลยนะครับอันนี้เป็นทางเลือกของ ของลูกค้านะครับว่าเราอยากได้หมวกที่ไม่ซ้ำใครนะครับแต่ว่าจริงๆตัวนี้มันมีมากกว่าดีไซน์เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นยังไงนะครับก่อนอื่นก็มาเล่าเรื่องราคาก่อนละกันตัวนี้เปิดไปเลยนะครับตัวนี้ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะครับต้องบอกเลยว่าหมวกในยุคหลังๆเนี่ยราคาเนี่ยมันจะเริ่มกระโดดขึ้นนะครับแล้วก็มีเรื่องของฟังก์ชันต่างๆที่มากขึ้นนะครับผมนี่ในมือของผมนะครับตัว EVO Jet นะครับผมหน้าตาก็อวกาศนิดหนึ่งเดี๋ยวผมให้ดูรอบๆก่อนนะครับผม ลักษณะของมันก็คล้ายๆกับหมวก Openface นะครับจริงๆมันเคยออกมาแล้วรุ่นหนึ่งคือตัว City Cruiser นะครับก็จะมันไม่มีช่วงนี้ก็จะเป็นหมวกหมวก Openface ที่ อ่าเป็นกลมๆนะครับแล้วก็มีหูขนาดใหญ่แล้วก็มีแว่นตรงนี้อ่า แว่นเปิดปิดตรงนี้อ่า โอเคนะครับแล้วตัวนี้ก็จะมีเหมือนคางขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมเล่าถึงคอนเซปต์ของหมวกใบนี้นิดนึงนะครับหมวกใบนี้นะครับก็คือเขาจะเน้นเรื่องของ safety เป็นหลักนะครับเขามองเห็นช่องว่างของโอกาสของหมวกนะครับก็คือหมวกมันจะมีทั้งเขาเรียกแบบ Openface คือเปิดหน้านะครับแล้วก็หมวกที่มันเต็มใบนะครับตัวนี้เป็นส่วนผสมของ Flip up Flip up ก็คือหมวกยกคางกับหมวกทรงเจ็ตนะครับหมวกทรงเจ็ตเป็นยังไงก็คือหมวกที่เป็นหมวกครึ่งใบนั่นแหละที่เพื่อนๆรู้จักกันนะครับก็คือเขาบอกเขามองว่าหมวกตัวทรงเจ็ตเนี่ยมันจะมีจุดอ่อนอยู่ตรง ชินบาร์ก็คือตัวนี้ ซึ่งมันจะไม่ safety นะครับ กรณีที่ตัวนี้ EVO Jet เนี่ยเขาบอกว่าเขาจะ combination ก็คือเอาตัว shield เนี่ยที่ที่เป็นหมวกทรงเจ็ตเนี่ยครับไปบวกกับตัว chin bar ให้มันอยู่ด้วยกันเลยนะครับ แล้วก็ทำให้มันสามารถ flip up ได้ทำให้หมวกมีความ safety มากขึ้น เนี่ยสังเกตไหมอันเนี้ยถ้ากรณีที่เราใช้แว่นกันแดด แบบนี้อึ๊บดันขึ้นอย่างนี้ แล้วเราก็เปิด chin bar ขึ้น มันก็จะคือตัว City Cruiser นะครับ แต่กรณีที่เราอยากจะเดินทางไกลหรือไปอยากออกทริปต่างๆเนี่ยเราก็ยก shield ลงมา มันก็จะกลายเป็นหมวกเต็มใบทันที ซึ่งมีความแข็งแรงนะครับ ตัวนี้ได้มาตรฐาน P and J นะครับ P ทับ J ก็คืออย่างที่ผมเคยเล่าไปในหลาย ๆ คลิปก็คือ เป็นทั้งหมวกครึ่งใบและหมวกเต็มใบนะครับ กรณีที่ปิดลงมาปุ๊บ safety เท่ากับหมวกเต็มใบเลย แต่ถ้ากรณียกขึ้นไปก็จะได้มาตรฐาน ตัว มาตรฐานเกี่ยวกับทรงเจ็ตอ่าก็คือมีความปลอดภัยในระดับหนึ่ง ซึ่งมากกว่าทรงเจ็ตในตลาดทั่วๆไป สังเกตตรงนี้นะครับ ตรงนี้คางตรง chin bar เนี่ยมันจะยาวมาจนถึงช่วงกรามเนี่ย ถามว่าใบนี้ใส่สบายไหมเดี๋ยวเรามาลองใส่ดู แต่ผมคิดว่าน่าจะไม่สบายเท่าทรงเจ็ตอื่นๆ แต่ว่า กรณีที่คุณเปิดขึ้น แล้วคุณปกป้องมาถึงตรงนี้ แสดงว่ามันเหลือเหลือช่องว่างแค่นี้เอง แสดงว่าคุณสามารถ safety ได้มากกว่าหมวกทรงเจ็ตทั่วไปนะครับ อันนี้ก็คือเป็น option กรณีที่คนอยากได้หมวก Open Face สามารถกินน้ำสูบบุหรี่อะไรได้นะครับ หรือไม่ก็ปิดลงมาได้เนี่ย แต่ต้องการ safety ที่มาก ๆ เลยตัว Shark ตัวนี้จะมาตอบโจทย์ตรงนั้นนะครับ ซึ่ง Design ค่อนข้างล้ำยุคเลยทีเดียว จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของหมวกใบนี้ก็คือ กรณีที่คุณปิดคางลงมา มันคือหมวกเต็มใบ แต่เขาจะให้มุมมองที่กว้างกว่าหมวกทั่วไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ กรณีที่หมวก full face ทั่วไปเนี่ยมันจะ เขาเรียกนะตัว visor เนี่ยตัวตัวตัวช่องมองกระจกมองหน้าเนี่ยมันจะอยู่แค่นี้เอง ตัวนี้เห็นไหมครับ มันจะมี ใสๆอ่ะตรงเนี้ย ผมไม่รู้อ่ะเห็นไหมเนี่ยเห็นมือผมไหมเนี่ย มันจะลงมาอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือคุณจะสามารถมองพื้นมองอะไรมุมมองคุณจะกว้างไปหมดเลยนะครับ ทั้งๆที่มันเป็นหมวกเต็มใบเนี้ยอันนี้ก็คือมุมมองกว้างนะครับผม หมวกใบนี้นะครับมีขนาดสอง shell size นะครับ ก็คือเป็นหมวก size S size M เปลือกหนึ่งนะครับ แล้วก็ size L XL เปลือกหนึ่งเหมือนหมวก Shark รุ่นอื่นๆนะครับผม ตัวนี้ มี visor ที่มีความเคลียร์นะครับ เป็น Optical Class วัน Optical Class วัน ก็คือเป็นหมวกที่ มุมมองผ่านผ่าน shield หน้าเนี่ยไม่มีการบิดเบือนหรือไม่มี distortion เลย เป็น shield แบบเดียวกับตัว Race R Pro นะครับผม ซึ่ง Race R Pro เนี่ยใช้ในการแข่งขัน MotoGP ซึ่ง shield เนี่ยหลายหลายหลายยี่ห้อเขาบอกว่า เอ๊ะทำไมยี่ห้ออื่นมันก็มันก็เคลียร์เหมือนกันนี่ แล้วทำไมตัวนี้มันดีกว่ายังไง เขาบอกเลยว่า shield ตัวนี้หนา หนาก็คือมีความแข็งแรงนะครับ เรื่องของ safety ค่อนข้างสูง พอ shield หนาปุ๊บเนี่ย การที่จะทำให้หมวกเนี่ยทำให้ shield มันมองได้เคลียร์เป็น optical class วันเนี่ยค่อนข้างยากนะครับ เหมือนกับตัว shield Race R Pro นะครับ ก็ตัวนี้ก็คือเป็น shield ที่ มีการมุมมองที่เคลียร์ชัดไม่มีการบิดเบือนไม่มี distortion นะครับผมแล้วก็มุมมองกว้างมากกว่าหมวกปกติถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัว shield นะครับเคลือบสาร anti scratch ก็คือรอยขีดข่วนนะครับคือสามารถเช็ดไม่มีรอยไม่มีอะไรเขาเรียกไม่มีรอยขนแมวขึ้นนะครับก็เป็นสารเคลือบนะครับแล้วก็มีสาร anti fog นะครับกรณีที่เราหายใจรดบน shield ด้านในเนี่ยตัวนี้จะไม่มี pin lock แต่ว่าจะมีสารเคลือบ anti fog เหมือนตัว Lace Up Boom กันเราหายใจขึ้น shield มันก็จะไม่มีฝ้าขึ้นนะครับผมอันนี้ก็ค่อนข้างดี ตัวนี้ออกแบบภายใต้คอนเซปต์ ซี เอฟ ดี ซี เอฟ ดี ก็คือ Computation Fluid Dynamic นะครับ Fluid ก็คือการไหลเวียนของอากาศต่างๆนะครับ Computation ก็คือเป็นการคำนวณต่างๆ ก็คือตัวใบนี้ ออกแบบภายใต้อุโมงค์ลม แล้วก็การ control อะไรนะการคำนวณผ่าน คอมพิวเตอร์นะครับว่าจะทำไงให้ flow ลมค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็เรื่องของ aerodynamic นี้ค่อนข้างดีนะครับ สามารถขี่ลู่ลมความเร็วสูงๆได้นะครับ ตัวนี้มีช่องลมปากหนึ่งช่อง เป็นตามหลัก Ergonomics เลยสมมติคุณจะแบบเปิดปิดเนี่ยคุณไม่ต้องมานั่งจับนะคุณแค่แบบกดคลิกปุ๊บลมตรงนี้จะเข้าตรงนี้นะครับ แล้วอากาศไหลเวียนเข้าไปทำให้เราหายใจสะดวกมากขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถไล่ฝ้าได้ด้วย ทั้งทั้งที่มันตัวมันมีตัว ฟิล์มไอ้เขาเรียกนะ ตัว shield ที่เคลือบสารกันฝ้าอยู่แล้ว แต่ว่าเคลือบสารกันฝ้าเนี่ยมันก็อายุไม่ได้ยืนมากนะครับ ผมก็ตีไปสักปีหนึ่งอ่าแล้วตัวนี้มันก็จะมีช่วยเรื่องของลมเนี่ยมาช่วยเรื่องของการกันฝ้าได้มากขึ้นนะครับผมช่องลมบนนะครับ มีช่องลมใหญ่หนึ่งช่องนะครับ พาความร้อนความชื้นไปออกด้านหลังตัวนี้อ่าดีไซน์ค่อนข้างสวยนะ ตัวนี้เป็นดีไซน์แบบ two-tone นะผมลืมพูดถึงนะครับ ซึ่งมันเคยอยู่ใน City Cruiser ซึ่งสีนี้ก็ขายดีมากๆนะครับ การเปิดปิดของตัวหมวกนะครับ ตามหลัก Ergonomics นะครับ ก็สามารถสไลด์ได้เลย ปึ๊บอ่า ผมมันลื่นมองไม่เห็นอ่าก็คือสไลด์ขึ้นสไลด์ลงเพื่อเปิดปิดนะครับอ่าอย่างนี้ง่ายนะครับผมก็สไลด์ขึ้นก็คือเปิดนะครับให้ช่องลมจริงๆก็เปิดไว้ตลอดนะครับยกเว้นกรณีที่ฝนตกแล้วคิดว่าคุณกลัวน้ำเข้าคุณก็ปิดลงมา หรืออากาศหนาวมากๆซึ่งบ้านเราไม่มีแน่นอนนะครับ อากาศหนาวนะครับ น้ำหนักใบนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ กรัมสำหรับหมวกยกคางถือว่าเบานะครับผมก็ถึงบอกว่ามันเป็นหมวกที่ น้ำหนักเบา แล้วก็ ดีไซน์สวยงามนะครับแล้วก็เรื่องของ safety เรื่องความปลอดภัยเนี่ยก็คือหายห่วงนะครับได้มาตรฐานดีเลยทีเดียวนะครับตัวนี้มี Easy Fit ด้วยนะครับการเปิดคางก็ง่ายๆนะครับดันมันจะเป็นปุ่มตรงนี้เฉยๆดันขึ้นไป บีบแล้วขึ้นไปเลย แว่นก็เต็มตาผมคิดว่าเป็นแว่นตัวเดียวกับพวกสปาร์ตันนะครับก็คือเต็มตานะครับจุดเด่นของ Shark ก็คือ แว่นแน่นอนแล้วก็มี Shark Easy Fit นะครับเหมาะสำหรับคนใส่แว่นสายตาอันนี้ใส่ง่ายแน่นอนสายรัดคางเป็นแบบ grip lock นะครับสะดวกสำหรับใช้งานในเมืองนะครับเป็น grip lock อย่างนี้ ตัวหูบลูทูธหลายคนชอบถามเดี๋ยวผมดูก่อนมีไหม ซึ่ง Shark ไม่น่าพลาดเรื่องนี้นะครับผม อ่ามีร่องหูฟังสำหรับบลูทูธเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมแกะได้แค่นี้นะครับไม่ได้เปิดให้ดูนะครับนวมภายในนะครับตัวนี้เป็นนวมแบบ Aegis นะครับเช่นเดียวกับตัวพวก Spartan จี ที นะครับ ก็คือเป็นตัว anti bacteria ลดกลิ่นอับนะครับ พวกนี้เป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับ เดี๋ยวเราก็มาลองสวมใส่ดูแล้วกันนะครับ ว่าการสวมใส่แล้วหน้าตามันจะออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวเราใส่โม่งกันก่อนนะครับ โม่งเมสสีใหม่นะครับ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ซักง่ายแห้งไวไม่ย้วยนะครับ สามารถซักได้บ่อยๆได้เลย ตัวนี้เป็นสีเมสสี blue นะครับทำมาไม่เยอะเป็นสีฟ้า turquoise นะครับ ถ้าใครเบื่อโม่งสีดำๆแล้วนะครับ แนะนำเลยนะครับ โม่งบล็อกกัน ยู วี นะครับ อืม วิธีการใส่ก็ทั่วไปครับ ดึงลงมาเลยนะครับ มันจะค่อนข้างแน่นนิดนึงนะครับ ตัว feeling ของ Shark เนี่ย ผมว่ามันจะคล้ายๆกับพวก Shark Spartan จี ที นะ ใส่ลงไปแล้วนะครับ จะรู้สึกว่าตรงนี้ค่อนข้างแนบกระชับบีบนิดนึงนะครับ กรณีที่เปิดคางขึ้นผมว่าโอเคอยู่นะครับ น้ำหนักเหวี่ยงอะไรเงี้ย ผมว่าคล้ายๆกับพวกไอตัว Nolan เอ็น เก้าสิบ สาม นะ อันนี้มุมมองค่อนข้างดี แล้วก็มีแว่นกันแดดนะครับ ดันขึ้นเอาลงนะครับ แว่นข้างในเนี่ย พอมองผ่านแว่นมองแสงไปเนี่ย เต็มตานะครับ แล้วก็ตัดแสงได้ค่อนข้างดี มองออกมาเป็นสีโทนเย็น ใส่แล้วสบายตา สามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้ค่อนข้างง่ายนะครับผม แล้วก็ตัวตัวเนี้ยที่ผมเคยบอกว่ามันเป็น shield กับตัวคางเนี่ย มันจะติดกันเลย มันจะไม่สามารถแยกออกจากกันได้นะครับ อันนี้เป็นเรื่องของ safety นะ มันจะสามารถปกป้องเราได้อย่างจริงจังนะครับ กรณีที่เราอยากได้หมวกทรงเจ็ตเราก็ไปทางนู้นเลย City Cruiser นะ แต่ว่าอันนี้เป็นหมวกทรงเขาเรียกว่าอะไร Full Face ที่สามารถ Flip up ได้เนี่ย เขาต้องการปิดลงมาแล้วให้ safety สูงๆ ซึ่งมันก็จะต้องเป็นแบบนี้นะครับ กรณีที่คุณอยากจะแบบกินลมเนี้ยคุณยกขึ้นเลย แต่ว่ากรณีที่คุณอยากจะเดินทางไกลปิดลงมานะครับ อันนี้ก็ปิดนิดนึง บอกเลยว่าหมวกอันนี้ size M เนี่ยผมใส่แล้วรู้สึกค่อนข้างบีบช่วงกลางนิดนึงนะครับ ถ้าใครคิดว่าไม่ทนกลางบีบเนี่ยแนะนำไปไซส์ที่ oversize ขึ้นอีกนิดนึง แต่ถามว่าใส่ M ได้ไหมได้นะครับ แต่ว่าในระยะแรกๆเนี่ย มันจะค่อนข้างอึดอัดนิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าใครทนไม่ไหวแนะนำไป oversize เลยแล้วกันบวกหนึ่งไซส์อะไรเงี้ยก็จะดีกว่า ใส่สบายกว่านะครับ ไม่ไม่ซีเรียสมาก แต่ถ้าเป็นคนขี่เร็วแนะนำตรงไซส์เลยนะครับผมเมื่อกี้ลืมบอกเรื่องมุมมอง มุมมองที่ใส่ลงไปเนี่ย ผมจะเห็นเลยว่าผมสามารถมองโต๊ะที่อยู่ตรงผมเนี่ยได้ค่อนข้างง่าย กรณีถ้าเราใส่หมวกเต็มใบมันจะเห็นแค่นี้ อันนี้ผมเห็นถึงตรงนี้เลย เนี่ยตรงเนี้ยเห็นเลยนะครับ ค่อนข้างมุมมองเคลียร์นะครับ แล้วก็ Optical Class วัน อันนี้แจ่มไปเลยนะครับผม ยกขึ้นนิดนึงอ่า เป็นหมวกที่เบา ใส่ไปใส่มารู้สึกสบายขึ้นนะครับ ผมคิดว่าต้องให้เวลามันสักสอง week หน่อย มันจะดีขึ้น เป็นหมวกที่ดีนะครับผม เดี๋ยวผมใส่แล้วหมุนให้ดู เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะใส่แบบยกคางนิดหนึ่งให้ อืมเอาแว่นลง ยังไม่ชินครับเอาขึ้นเอาลงอ่าแบบนี้ เป็นหมวกที่นอกกระแส ถ้าใครอยากลองของใหม่อยากลองอะไรที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ๆผมแนะนำนะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับก็ไม่ได้ถูกหรือแพงจนเกินไปนะครับสามารถลองได้ถ้าคนที่มีกำลังทรัพย์อะไรเงี้ยผมแนะนำใส่แว่นง่ายนะครับว้าวบลูทูธเรียบร้อยนะครับก็สามารถติดตั้งบลูทูธได้อะไรอย่างนี้ น้ำหนักเบานะครับตะกี้เท่าที่ดูคือ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ กรัมสำหรับ size M นะเบามาก ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวหมวก Shark EVO JET ใบนี้นะครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นหมวกที่ดูมีเสน่ห์นะครับ ใส่บนท้องถนนผมบอกได้เลยว่าใครใครก็มองนะครับแล้วก็เรื่องของเทคโนโลยีต่างๆใส่มาเต็มครบนะครับมีทั้งแว่นกันแดดนะครับมุมมองค่อนข้างกว้างนะครับเรื่องของ Airflow เนี่ยครับ มีการคำนวณไว้หมดแล้วทำไงให้รู้สึกใส่สบายแล้วก็เรื่องของ safety ตัวนี้เป็นลูกผสมระหว่างหมวกทรง Openface หรือทรง Jet นะครับกับตัวหมวก Flip up นะครับกรณีที่คุณอยากจะเดินทางนะครับ Flip up ลงมามุมมองกว้างมากกว่าหมวก Full Face ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ได้ safety เหมือนหมวกเต็มใบเลยกรณีที่คุณอยากขี่ใช้งานในเมืองคุณเพียงกดแล้วก็ยกขึ้นนะครับคุณก็จะได้หมวก City ขึ้นมาหนึ่งใบอ่า ผมเปิดชิวก่อนอ่า เป็นหมวกสไตล์แบบ ทรง Jet City นะครับสามารถใส่กับตัวสกูตเตอร์หรือตัว รถ touring ได้อันนี้ก็ค่อนข้างโอเคยังไงนะครับถ้าสนใจสั่งนะครับก็ตอนนี้หมวกที่ร้านเนี่ยเหลือไม่เยอะแล้วนะครับก็มี size M size L size XL นะครับกรณีที่คุณอยากใส่สบายหน่อยผมแนะนำ oversize ไปแต่ถ้าคุณคิดว่าคุณ รับได้กับการบีบแก้มบีบอะไรอย่างเงี้ยก็ใส่ตรงไซส์ได้นะครับผมสำหรับผมแล้วผมเป็นคนชอบใส่บีบนิดนึงอยู่แล้วทนได้นะครับอยากให้หมวกมันกระชับกระชับอะไรเงี้ยผมก็จะเลือกไซส์ตรงแต่ถ้าบางคนนะครับผมบอกเลยว่ารับการบีบไม่ได้ oversize ไปหนึ่งไซส์อันนี้ก็แนะนำกันนะครับผมถ้าสนใจก็ติดต่อมาที่ inbox ของทางร้านได้เลยนะครับผมยังไงก็วันนี้ก็ต้องฝากรีวิวตัวนี้ไว้นะครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง YouTube ของผมด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ